ไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดที่การก่อน
รอนอนหนุนก่อนครับนอนหนุนการช่างนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักน่าเอ็นดูทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะฮะถ้าเสียงกล้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมไป
ไม่
เรา
ดูดิ
พังอะ
ไปขึ้นดินกัน
ดูดิทุกคนเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนหน้ากระดกเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว่ารถจะวิ่งไม่ค่อยออกเว้ยหัวลากนี่
ไปหน้าไปหน้างานกันครับทุกคน
เอ้ยเอ้ย เอ็มถอยรถให้พี่หน่อย
ไปได้ไหมพี่ไปได้ไหมเดี๋ยวเอาผมถอยละ
ไปได้ไหม ไปได้หรือเปล่า
นี่เราไปกับเราเดี๋ยวเราออกตัวถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคอมกากมากเลยช่วงนี้คอมกากเป็นไรไม่รู้แหลกมาก
ไปไป
โอ้โหรู้สึกว่ารถเราจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
เอ้ย
ไม่มีแต่นะครับรถคันนี้
นี่ เรามีเครื่องเสียงด้วยนะทุกคนโคตรดังอ่ะ ขี้เกียจเปิดนะ
ไปเดี๋ยวผมนั่งเลย
ไหวไหมหนองเบ้า
ไว้แล้ว โอ้ข้างหน้าควันดำแล้ว
แหลกนาเฮ้ยทุกคนล็อกกี้เรา
เอ้ยกระเป๋า
เดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวเราจะทำหกล้อมุกน้อยดัมซิ่งลงเกมเนี่ย
เสียปาล์มเสียปาล์ม ไปแล้วไปแล้ว โอเคสนับสนุนครับมี 64 บาทช่วยได้ไหม
สนับสนุนเลยครับ เออ ไปไปกันเลยไปกันเลย
แต่ติดแต่ประเด็นคือไม่มีดัมไม่มีดัมมันนี่แหละประเด็นเลย
แล้ว มีหัวไหมอ่ะ
เอาเอารถเอาลูกเป็นไรนี่
เอาเลยอ่ะ
เอาอยู่ดีก็กระตุกเฉยเลย ทุกคนเดี๋ยวเราตามพี่ไม้ไปเอาพี่ลูกผมติดอะไรนี่
ติดต้นไม้
มันเกิดอะไรขึ้นอะมันเกิดอะไรขึ้น
ตายแล้วปาล์ม
มันกระชากรถ
<laughs> เป็นคนเจอกับดักแล้วว่ะ
ไอ้ยเข้าทางไหนวะ
พี่ทางไหนกันนะพี่เอาผมไปผิดทางเหรอ
เราเลี้ยวมาตรง
โอ้ผมผิดทางจริงด้วย
ริมแม่น้ำอ่ะ
เดี๋ยวผมไปผิดทาง
เรียบคลองมาเลย
เรียบคลองเรียบคลองมาเลย
รอผมสักครู่เดี๋ยวผมไปถึง
เว้ยไปไหนเนี่ยไม่ลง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 ไม่แล้วไม่นะไม่ลง
ลูกเราบักทุกคน
ไหนปาล์ม
จอดไว้ตรงนี้แหละ
ไปไหนอ่ะ
ขึ้นดีนะ
ไปทางนั้นเหรอ
ครับ
หายแล้วอ๋อทางเล็กๆเนี่ยนะ ปาล์มเขาล่อป้ายบอกทางไปแล้วทุกคน
รอก่อนสิ
เจิงเลย
รอก่อนรอผมก่อน
ครับ
เดี๋ยวเรารอไลฟ์เกม
เออ
ผมทำความเร็วอยู่พี่รถผมแรงอยู่แล้วล็อกกี้คันนี้
ไม่ไหว
ทางรถไฟมาเลยนะครับทุกคน
ไอ้ยพี่ไม่ขึ้นไหวไหมนี่หัวละ ขึ้นยากอยู่เนาะ
นี่ทุกคนรถเราแรงมาก
แมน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 
เสียงอย่างลั่นเลยทุกคน อ๋อเขาขึ้นตรงนู้นลูก
อ่าฮะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยแหลกแหลก เฮ้ย แหลกแหลกแหลก
อะไรอะไรอะไรว่าแล้ว
เอ้ย
ของพี่แหลกไหมพี่
ทางรถไฟ
แหลกไม่แหลกแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่ได้หรอตอนเนี้ย ใช้ท่าไม่ตายไว้ทุกคนพลังเดอะฮัก ลากมาแม่มเลยนะ
เดี๋ยวเข้าตรงไหน
โห
<laughs> เอ้ยโคตรโหดอ่ะ
เดี๋ยวตรงไหน
บอกเลย
พี่ไม้พี่
อย่าพึ่งมาพี่อย่าพึ่งมา
<laughs>
เขาเลี้ยวไปทางไหนอะพี่อ๋อตรงนั้นเหรอพี่
โอ้ยว่ะ รถพี่ขึ้นเนินไม่รอดอ่ะ
เราต้องเลาะ เราต้องเลาะทางรถไฟไปทุกคน
เอ้ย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 
โอ้โหหน้ากระดก
โอ้
อีด
ยรถ
เอาแขนดันพี่เอามือยกมือลากพี่เห็นนะผมมาทีหลังผมยังได้ผมยังตามทันอ่ะ อืม
ล็อกกี้แรงจริงว่ะ
<laughs>
ท่านี้ไม่สู้เลยว่ะ
แป๊บนึงนะพี่ ผมขอ ถ่ายรูปก่อนพี่เออ
ได้ได้อ่ะได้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 
มีคนขึ้นดินแล้วเหรอ
โอ้เกมชนพี่
โอ้ย
มีหวอด้วยเดก้านี้
จุบจุบ เออนี่ผมถ่ายแล้วพี่ได้ละมาทุกคน แหม
เอ็มรถพี่ขึ้นไม่รอด
แขนดันพี่แขนดันได้หน้าแขนพี่
โอ้เป็นคนเชี่ยเลยแล้ว
โอ้เดก้าไม่ไหวเดก้าไม่รอดโอ้ทุกคน
เอ้ยเดี๋ยว
เออขึ้นไม่รอด
ขึ้นผิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขึ้นผิด
พี่ด่วนเลย
มันชื่ออะไรนะ
ตัวที่อ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อื้อหือแหลกมากนะทุกคน
อันนกกี้นี่ไม่เหล็กเท่าไหร่น้อยกว่าไม่เข็ง
ไปได้ละไปได้ละ
น้อย
มาละ พี่ไม่มีที่นะพี่ หลบเอา
เดี๋ยวพี่แอบให้เดี๋ยวพี่แอบให้
ได้ไหม
เอ้ยอีกนิดเดียวมันจะขึ้นได้อยู่แล้วโอ้แม่งสับลอยมาเลยครับโอ้โห
ได้ไหม ได้ไหม
ผมเมื่อวานอ่ะพี่ขับเดก้าสับลอยอ่ะ
เฮ้ยแต่
ทำไม
โคตรโหด
เท้าเมื่อ
ทำไมเทซ้ายไม่ได้อะ
ทางเท้าเมื่อวานมันโหดกว่านะ
ปาล์มปาล์ม
ฮะ อะไร
ทำไมเทซ้ายไม่ได้อะ
ทำไมมันลอยวะรถลอยวะ
ฮะ ไม่รู้อ่ะพี่
พื้นที่มันไม่เทหรือเปล่า
<laughs> มันไม่ให้เทมั้งหนูน
ใส่ทรายไปเลยก็ได้นะใส่ทรายไปเลย ไม่เป็นไร
เสียอะไรดิอ๋อเสียนุ้นเสียนุ้น
ขายทิ้งขายทิ้งหนูนเชื่อเรา
เกมเราถ่ายรูปตัวเองขายใน NFT อ่ะเหมือนคนอินโด
เออขอโทษ ยังไงเว็บมันคือเว็บอะไรอะพี่ไม่ทุกคน
NFT ไงมันเป็นเว็บอันนี้ไงคล้ายๆแบบคริปโตแล้วก็แบบ ของต่างชาติมั้งพวกพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ขายตูดด้วยขายรูปตูดด้วย
ไม่ใช่ขายแบบว่าเรามีมอสแบบเนี้ยเราก็ขายได้นะ ขายใน NFT อ่ะ
โอ้
เราจะได้เงินมาเป็นแบบคล้ายๆแบบ PayPal หรือว่าเป็นเงินดอลลาร์มา
เอ้ยหมุนหมุนหมุนปิด
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบรกล้อลากลงเลยอ่ะอู้เบรกล้อลากลงเลย เอาเอาแล้วชิมหายละชิมหายละปามไปดิปามปามไป
อ๋อพุงแล้ว รถไหล
โอ้โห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 
พวงมาลัยผิดฝั่งเมื่อกี้
เกือบไปแล้วเอ้ยมีคนรอดมีคนรอดตูดเราซะแล้วทุกคน
วันนี้เราจะเล่นแบบสมจริงนะครับ
โอ้โหโคตรสมจริงแหละดูดิดูดิเกมเลื่อยไปนู่นแหละ
โอ้โอ้ยทุกคนโอ้รถเราโอ้ยอย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำทุกคน
หนุนนี่ว่ะ
ผมขับล็อกกี้พี่โอ้ผมจะชนกับรถไป
อ๋อปาล์มปาล์มปาล์ม ปาล์มไปไหน เอาไปไหน เอาไปไหน <laughs> เอา
แหลกเอาโดนควันดำ เอ้าปาล์มหลุดแล้วพี่
ไฟดับแน่เลยเมื่อวานปาล์มก็ไฟดับ
ไม่ ไม่ได้ดับนะ
ปาล์มพุ่งลงน้ำไปแล้วเมื่อกี้อะ
นิ่งเหรอ
เออ
อ้าว
ควันดำมากควันข้างหน้าเรา
ไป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 
ไม่ได้ไหมเนี่ย
กันบนดอยนะทุกคน ที่มันเป็นหลุมอ่ะ
ไปยากมากทุกคนเลย ตัก
พี่จะขึ้นดอยไหวปะเนี่ย
อ้าว <laughs> ชนแล้วชนแล้วชน
อ้าว
รถผมต้องไหวอยู่แล้วแหละล็อกกี้คันนี้
พี่ไม่น่ารอด
ไม่ไหวก็ต้องไหวครับ
เออแล้วพี่ไม่น่ารอด เออ พี่ไม่มีแรง
โอ้โคตรซิ่งทุกคนเสียงท่อคันนี้
โลโลได้ยินยัง
อู้เสียหนุนมาแล้วเสียหนุนมาแล้วอ่ะอ่ะหนุนไม่ได้มีเสียงหนุนเลยอะหนุนปิดไมค์เหรอ
โอ้หนูหนูหนูลูกคว่ำลูกคว่ำ
พี่ไม้โหลได้ยินไหม
ไปก่อนละกัน
ได้ยิน
หึได้ยินไหม
แล้วเราแรงมากครับทุกคน
ได้ยิน
โอ้ยแรง
ได้ยินนะ
มันแล้วล็อกกี้ล็อกกี้แหมห้าวจริงเลยล็อกกี้
โอ้ รถแรงครับรถแรงนะ
โอ้ไปแล้วไปแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยดูดิ
โอ้ยแรงเลยผมแรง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 พี่โอ้ยผมแรงมากผมแรงมาก ผมแรงมากพี่ผมแรงมาก ปั๊มไม่มีแล้วเหรอพี่โอ้ยชนละ ที่ไหมรถพี่คว่ำเหรอพี่
พี่รอด้วยพี่ รอด้วยรอ
ไปแล้วแม่งรถ
เอาไปทางไหนเอา
อย่า
<laughs> ก็ตอนนี้มีคนเข้าเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อน โดนตีชะโอ้นะเฮโดนตีตัดไปก้อย ก้อย เมาลูกลากก่อน เอาละครับเรามาต่อกันเลยนะครับทุกคนครับ
แล้วใคร ทำไมรถผมอยู่บนน้ำอ่ะ
ก็พวกพี่ไม้อยู่ตรงไหนกันนะ
ไม่ใช่น้ำเหรอ มาช่วยดึงรถผมหน่อย ทุกคน มาช่วยดึงหน่อยเร็ว
เราไปนู่นแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราแซงเดี๋ยวเราไปแซงเขาต่อครับ
ที่สนุน
ไม้ พี่ไม้ได้ยินไหมนี่เหรอ พี่ไม้พี่เกม
ฮะโอ้พี่เขาพี่มาไกลแล้วไปไม่ได้แล้ว
ได้ยินไหม
ดูในแมปอะพวกพี่มาไกล
เฮ้ยมันเอาขึ้นไม่ได้อ่ะ มันเอาขึ้นไม่ได้
ใช้มอสมือใช้มอสมือยกอะโอ้ยแหลกครับแหลกมากคอมผม
ไม่มันเอาขึ้นไม่ได้ เป็นไรก็อีก แล้วมันร่วงทันทีเลย
ทุกคนเราทำความเร็วนะครับทุกคนครับ เผื่อเราจะตามเขาทันแล้วครับทุกคน
เลยมันนี่
รถเท่าสุดโหด
โอเคไม่ขับแล้ว
เขาจะขึ้นเขาละแต่เรายังไม่ให้เขาขึ้นครับเดี๋ยวเราจะจี้ตูดเขาแล้วครับ
<laughs> เสียนุนเสียนุน <laughs> เสียนุนแอบเลย
โอ้ชนเสา มาทุกคนมา เราเลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวอีกซอยหนึ่งนะครับทุกคน
นี่ขึ้นเขากันยังอ่ะ
ซอยนี้นั่นเองทุกคน
พี่เกมขึ้นเขายังครับ
นี่ซอยนี้ โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้
ฮะ
ได้ยินไหมนี่
เบาเบาเสียงเบาอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าครับเราเจอรถเสียหนุนแล้วครับทุกคน
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาละครับแต่เราเจอควันดำพี่ไม้แล้ว
<laughs> ดำคนดำ
ขอเปิดเพลงก่อน
เสียนุนเสียนุนเสียนุนมีโค้งนิดหน่อย เสียเกมทางลัดเว้ยเสียเกมไปทางลัดเว้ย
เออ รถสายบุกครับรถสายลุยอะครับก็รถลุยครับลุยลุยแหลก
คิดไว้แล้วว่าเกมต้องไปทางนั้น
ลุยลุยแหลกไงพี่ลุยแหลก
ไปแล้ว
จริงๆไม่ใช่หรอกอะไรหรอกพี่ผมมาเก็บรูป
เกม
เอาทุกคนมาเดินเดินหน้าต่อครับ เพราะพี่ไม้มาแล้วเนี่ยแซงเราแล้ว
อะไรอยากคิดจะชนตูดนะ
เราให้กวางไปก่อนครับ ไม่โอ้โหโคตรแรง
หาละชิมหายละ
เอาคว่ำคว่ำคว่ำ
<laughs>
เฮ้ยกวางจะคว่ำนะ ตึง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 
เกือบชนป้ายอ้าวชนเรียบร้อย
ตึงตึง
ที่ว่าจะไปถมตรงนั่นอ่ะไอ้ที่พี่เทไว้เมื่อวานอ่ะ
อะไรนะตรงไหนอะพี่
ไอ้นี่ไงไอ้ที่พี่ทงไว้เทไว้อ่ะที่มันเป็นน้ำอ่ะแล้วก็ทางเป็นหลุบๆหน่อยอ่ะ ครับมาถึงทางถนนมรณะแล้วทีนี้
โหทางโหดจริงตรงนี้
เอา ไปโดนไปต่อ เว้ยแหลกว่ะทุกคน
พี่เกมอยู่ๆเกมก็เด้งอ่ะ ไม่รู้เป็นไร
ทางมรณะครับทุกคนครับ
มาแล้วตรงนี้แหละแคบกว่าตรงนู้นอีก
แล้วตอนนี้ได้ยินผมไหมนี่
เออ
โหล
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ยินได้ยิน
อันหนึ่งอุ้ยใช้สมาธิขับรถ
มาแล้ว
จะออกเกมแน่นี่
โอ้รถล่วงโอ้รถล่วง
ที่ว่า ไม่เสียอะไร
ทำไมอ่ะมันเด้งเหรอ
ไม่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  ที่ว่า ไม่ได้เปิดไมค์เห็นไม่มีคนคุยด้วย
อุ้ยยากยากยาก
โอ้
ทางมรณะอีกอะ
ยกรถข้าม
ตายแล้วรถติด
ยกรถข้ามได้นะ
แต่ว่าเดี๋ยวผมขึ้นทางนี้ไปเลยนี่เดี๋ยวผมขึ้นทางนี้ไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวแม่งต้องใช้ท่าไม่ตาย
ก็จะขึ้นไปผิดทาง
ไม่มี ไม่มีแต่รถด้วยคันนี้ เครื่องไหนวะ
เอาพี่ไม้ทำอะไรอ่ะ
โอ้โอ้
กระสุนรถนิดหน่อย
เฮ้ยทุกคน ชิบหายละ รถจะร่วง
<laughs> อุ้ยหมอน้ำหมอน้ำ
รถจะร่วงรถจะร่วงพี่รถผมจะร่วง โอ้
โหใครเอาทรายมาเทวะเนี่ย
เองพี่เอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยทุกคนนี่
เอาลงลงเอา
เออ
ลงนี่เหรอพี่
เฮ้ย เท่เปล่าได้เปล่าเนี่ยโอ้โหโคตรโหด
ได้แหละได้แหละ พี่จะไปเทตรงนู้นตรงไอ้ เป็นบวกโคน มีที่หนึ่งอยู่
เอ้า ติดที่อะไรนี่ เฮ้ยมีคนเทอะไรไม่รู้ทิ้งไว้
สาดโค้งครับทุกคนสาดโค้ง
อือหืออือหือปีนโคตรโหดรถคันนี้โอ้โหแหนบโคตรอ่อน
เฮ้ยปาล์มทำอะไรอะปาล์ม
ปักชนมา
เฮ้ยเป็นไงวะนี่
อือหือ
เออเออ
โอ้ย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รถไหล รถไหลรถไหลรถไหลทุกคน
ได้แล้วได้
รถบรรทุกลาว
โล รถดำ
<laughs> ไปพี่ไม้ไปได้ละ
เฮ้ยเป็นไงวะเนี่ย
ค่อยๆขับไปครับทุกคนค่อยๆขับไป
นี่พี่น่าจะลงวันอังคารแน่เลย
อ้าว ปิดเพลงกันเหรอ
มันจบพอดี
นี่พี่น่าจะลงวันอังคารเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์เด็กไปโรงเรียน
ตอนเย็น
ผมน่าจะได้2 EP อะพี่
ครับผม เพลงของเราโอ้เสียนุ้นเสียนุ้น
เออ
เสียนุ้นมาแบบไหนอ่ะ
บังปามาแล้วบังปามาแล้วโอ
ไหลไหล้ เออ
บังมันเฮียบังมันไล่ <laughs> รถไหล รถไล่เลยหนองเบ้า
ไรทำไร
ที่ไหนนี่
ยอมมาเลยเจ้ากว่างแรงจริงครับ
อันแหละ
อืม คุณปู่ติดนะเนี่ย โอ้ยแหลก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 โอ้ยแหลกมากเลยพี่ frame rate ผมวิ่งเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ ผมว่าวิ่งไม่เยอะอะตอนเนี้ยโอ้โหโคตรแหลก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่อย่าเพิ่งเทนะ
เทถมไปเลย
เอ้ยนี่ทุกคนดิ เออขึ้นได้ละ ใช้มือยกอ่ะหนุน ลงมาใช้มือดึงขึ้นดีกว่า
นี่
มาแล้วคุณปู่มาแล้วคุณปู่
เออเสยตูดพี่ไม้ละ
ปู่
พี่มาพี่ขยับหน้าหน่อยพี่
ปู่ร็อกกี้ ได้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  เกมมาขวางดี
<laughs>
เป็นไงบอ
อันนี้เดี๋ยวเจอท่าไม่ตายขึ้นแน่นอน
ไหนพี่ท่าไม่ตาย
นี่ท่าไม่ตายถึง
อู้
โอ้ย
ป้า
ท่าไม่ตาย
เจอแต่คนทำลาย
นี่ท่าไม่ตาย
เน้นสมมุติครับไม่เน้นสมจริง <laughs> เฮ้ยได้ไหมนี่
เอาทุกคนนี่ โอ้โหเท ดินครับเทดิน
ขอเทก่อนนะขอเก็บภาพสักภาพก่อนแล้วกัน
โคตรลุงลังเลยตอนนี้
แต่ก่อนไม่มีรถของเล่น เลยโตมาเล่นมอดในเกม
<laughs>
สมจริงไปหน่อย
ก่อนสมัยก่อนไม่มีตังค์ซื้อ
เนี่ยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ
ไปไหน
see you again ครับจุ๊บ
ดูเกมอีกแล้ว
พี่เกมรีบไปไหนพี่ไหมเอ้ยพี่เกม
ๆฮะ ไม่ได้ว่าพี่รีบหรอกเครื่องโคตรแหลกเลยไอ้เหี้ยไม่ไหว
รีบไปไหน
เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย